คำว่า Sandwich Generation คืออะไร Sandwich Generation คือวัยที่ต้องเลี้ยงดูทั้งพ่อแม่และดูแลลูกของตัวเองนะฮะคืออยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งก็คือวัยประมาณแบบ สี่ ห้า สิบ อะไรแถวๆเนี้ยนะฮะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของความกตัญญูที่แสดงออกผ่านการกระทำนะครับจริงๆก็ไม่ได้ใช่เรื่องเหลือบ่ากว่าแรงอะไรของคนไทยสักเท่าไหร่เรา คนไทยเราเนี่ยอยู่กับวัฒนธรรมแบบนี้อยู่แล้วนะฮะคนไทยเราเดินทางกลับไปหาพ่อแม่ เยี่ยมญาติพี่น้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแม้ว่าบางคนจะย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นหรือว่าย้ายออกมาอยู่บ้านของตัวเองนะฮะก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วแต่เมื่อคุณภาพชีวิตมันต้องมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความกตัญญูในสังคมไทยเนี่ยมันผูกมากับภาระทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นทันที Sandwich Generation เนี่ยนะฮะก็คือลูกเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะคือยังไม่สามารถหาเงินเองได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายของลูกนะครับส่วนพ่อแม่ก็เริ่มอายุเยอะแล้วนะครับทีนี้ พอ Sandwich เข้ามาสู่ Sandwich Generation แล้วตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลูกเองก็จะยังหาเงินได้ไม่เยอะหรือยังหาเงินไม่ได้ด้วยเนี่ยนะฮะกลุ่มพ่อแม่ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะเท่าเดิมส่วนพ่อแม่ของตัวเองก็ก็ทิ้งไม่ได้เพราะฉะนั้นความกดดันมันเลยเพิ่มขึ้น ดันมันเลยเพิ่มขึ้นนะครับคนที่อยู่ใน Sandwich Generation เนี่ยนะฮะจะตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องหาทางออกที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลงไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มจากการเปิดอกคุยกันถึงสถานการณ์การเงินของครอบครัวตอนนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนไทยไม่ค่อยชอบพูดกันแล้วนะฮะซึ่งจริงๆควรพูดนะเราจะได้บอกได้ว่าเราสามารถที่จะส่งเงินให้อีกฝ่ายนั้นได้แค่ไหนดูแลได้แค่ไหนพูดคุยเข้าใจตรงกันให้สมาชิกครอบครัวเข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงว่าจะช่วยเหลือกันอย่างไรเพราะบางทีถ้าไม่คุยกันเนี่ยนะฮะเราอาจจะเข้าใจสถานการณ์ผิดไปอาจจะเข้าใจโอ้ตอนนี้ที่บ้านมีเงินเยอะแยะนั่งจริงอาจจะไม่มีต้องวางแผนการเงินให้ดีคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่รายได้ค่อนข้างดีนะครับแต่รายจ่ายก็จะเยอะดังนั้นเนี่ยการจัดการบริหารจัดการรายได้รายจ่ายเนี่ยจึงสำคัญมากๆนะครับรวมถึงจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะมีการสนับสนุนจากด้านอื่นก็ได้นะฮะที่จะมาช่วยด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่สูงวัยนะครับก็อาจจะมีรายได้เช่นอาจจะได้บำนาญจากรัฐความคุ้มครองด้านอื่นๆเช่นประกันชีวิตสำหรับผู้สูงอายุประกันชีวิตประกันสุขภาพเรื่องเนี้ยต้องคิดวางแผนดีๆทุกอย่างมันเป็นการวางแผนนะฮะคือมันต้องมีการวางแผน ส่วนของตัวเองมันจะมีอยู่ สามสี่ ก้อนนะครับหนึ่ง คือรายได้หลักก็คือพวกเงินเดือนอันที่สองคือรายได้จากการลงทุนนะครับซึ่งคนในวัยนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการลงทุนที่ค่อนข้างแน่นหนาและมี portfolio ที่ใหญ่พอสมควรนะฮะและการคุ้มครองด้านอื่นๆนะครับอย่าลืมนะฮะว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะแบบแข็งแรงตลอดไปหรือว่าอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกประกันชีวิตประกันสุขภาพเช่นเดียวกันต้องทำเพราะว่าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาเราจะได้ไม่เป็นภาระ กับคนอื่นด้วยนะครับส่วนลูกเด็กเล็กนะฮะเด็กเล็กเด็กโตต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยหลายคนไม่ค่อยรู้ว่าทุนการศึกษาอย่างอย่างเอายกตัวอย่างทุนไปต่างประเทศเนี่ยนะครับมีเยอะมากเลยนะฮะทุนการศึกษาไปต่างประเทศนี่มีเยอะมโหฬารมากๆที่หลายคนไม่รู้ทุนการศึกษาสำหรับองค์กรก็มีเยอะนะครับบริษัทที่เป็นโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศไทยก็มีทุนนะฮะ แล้วก็ความคุ้มครองด้านอื่นๆ แม้ว่าจะยังเด็กอยู่นะครับแต่เด็กสมัยนี้ก็เวลาเข้าโรงพยาบาลทีก็หลายตังค์นะครับแต่ค่าประกันเด็กมันค่าประกันสุขภาพเด็ก ถ้าเด็กเล็กแพงหน่อยแต่ว่าโตขึ้นมานิดนึงจะเริ่มถูกลง ผมคิดว่าคำนวณแล้วเนี่ยมันเป็นการสิ่งที่คุ้มกับความเสี่ยงนะเอาพูดกันจริงๆแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกฮะคือค่ารักษาพยาบาลในประเทศไทยมันแพงมาก นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณต้องการรักษาแบบดีอ่ะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือว่า Sandwich Generation เหนื่อย นะครับแต่จะเหนื่อยกว่าถ้าไม่ทำความเข้าใจกับคนที่อยู่รอบข้างที่เราต้องดูแล เราต้องทำความเข้าใจว่ามันมันมันประมาณไหนขนาดไหนนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอันนึงในในครอบครัวคนไทยที่ผมคิดว่าเราต้องทำกันเยอะขึ้นเราต้องคุยกันเยอะขึ้นนะเราต้องคุยกันแบบ เปิดใจจริงๆว่าสถานการณ์เป็นยังไงให้ทุกคนเข้าใจภาพตรงกัน การกตัญญูไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียว เกี่ยวกับเรื่องการตอบแทนด้วยความรัก การเอาใจใส่ การคิดถึง ใจของอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นความกตัญญูนะครับ การตั้งเป้าหมายในเรื่องส่วนตัวอย่างความก้าวหน้าทางอาชีพก็ดี เป้าหมายครอบครัวเป้าหมายเรื่องการเงินการงานเนี่ยดีนะฮะแต่การกำหนดเป้าหมายแต่ละด้านในชีวิตให้ชัดเจนเนี่ยแล้วก็เกลี่ยความสำคัญไม่ให้เราเผลอละเลยสิ่งใดเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดสำหรับ Sandwich Generation ก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ